โอเคครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ชิวๆนะคนมีใครหลายคนที่แบบขอผมมาเยอะมากประมาณร้อยกว่าคอมเมนต์เลยมั้ง <laughs> อาจจะไม่ถึงร้อยคนก็ก็เยอะแหละตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งทุกคนแต่ผมไม่ทำนั่นก็คือการรีวิว ไอ ดี นะแล้วนกบ้านผมก็ร้องอีกแล้วนะทุกคน ก็ช่างมันเถอะนะทุกคนเนี่ยทุกคนเปิดมาก็เป็นหมวก F นะคนแล้วก็ ประมาณนี้นะคนหมวกที่ผมมีซึ่งผมก็อาจจะไปเลยนะเพราะว่าผมเห็นหลายๆช่องใน YouTube เนี่ยรีวิวแบบประมาณ ยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันยาวไปนะเพราะว่าของผมก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนก็ประมาณนี้นะก็เลื่อนๆดูเอานะทุกคนเออหรือใครอยากให้ผมใส่ชุดอะไรรีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะเว้ย โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ หมวกนะหรือหัวที่ผมมีนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนต่อไปก็เป็นหน้ากากนะทุกคนซึ่งหน้ากากเนี่ยผมก็มีไม่เยอะนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะ ก็มีอันที่แบบเขาฮิตใส่ก็ไม่กี่อันนะก็นี่หน้ากากส้มนะทุกคนแต่ส่วนตัวผมก็ใส่ผ้าปิดปากเอานะทุกคน ประมาณนี้นะ ต่อไปครับทุกคนเป็นเขาเรียกว่าไงอะ สีหน้าเหรอทุกคนหรือเรียกอะไรหน้าตาอย่างนี้ไหม โอเคเดี๋ยวผมขอถอดก่อนนะทุกคนเขาคนจะได้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เนี่ยทุกคนตาม่วงนะแล้วก็แบบ <laughs> ประมาณนี้นะซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่อะไรเยอะนะทุกคนดูดิ โอ้โหอย่างกับเป็นลำนะ <laughs> มีหลายอันนะทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่ จี เอ็ม แจกฟรีนะอันพวกนี้ผมไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใส่อันนี้นะเพราะว่า ตามสีม่วงผมชอบสีม่วงนะทุกคนเป็นสีประจำช่องด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเสื้อครับทุกคน ซึ่งนั้นที่คนเห็นเยอะเนี่ยผมเชื่อว่ามีไม่กี่ตัวที่มันฮิตๆนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน เออที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ คนใส่เยอะปะอันนี้ก็ไม่แน่ใจทุกคนซึ่งผมจะเลื่อนไปเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะนะทุกคนผมไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะเออ อ่ะทุกคนแล้วผมอยากรู้เลยถ้าแบบ เอาที่ทุกคนประเมินแล้วกันนะถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคิดว่า ถ้าผมขายไอดีเนี่ยไอดีผมจะประมาณกี่บาทก็ลองคอมเมนต์บอกผม <laughs> ด้วยนะเว้ยผมผมอยากรู้เฉยๆนะเออแต่จริงๆผมก็ประมาณสามสี่พันมันก็น่าจะออกยากแล้วทุกคนแต่มีหมวก F ไงก็อาจจะชาร์จไปห้าพันมั้ง <laughs> แต่ถามว่าคุ้มไหมก็ก็ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่แล้วก็ <laughs> หมดไปเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็ชุดนี่ก็เสื้อหมวกเสื้อหมวก F นะทุกคนเสื้อแรปเปอร์เสื้อฮิปฮอปนะ โอ้พันหกนะทุกคน <laughs> โคตรแพงโอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วบ้างทุกคนอันนี้ก็ชุดแจกฟรีนะ นี่นี่ก็ชุดนักแข่ง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนก็ประมาณนี้นะ นี่เสื้อนี้เท่ว่ะผมไม่เคยเห็นนะ โอเค บางชุดบางชุดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าว่าตัวเองมีจนผมก็ทำผมมาเปิดดูเนี่ยนะ เสื้อบางตัวผมก็แบบเฮ้ยผมมีด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้นะนี่ก็ Infinix ทุกคนโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่นะนี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะทุกคนแต่ถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะเว้ย <laughs> โอเคนี่ก็เสื้อบอลนะอันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่คนส่วนตัวผมนะอันนี้ก็เสื้อคอเต่าทุกคนแล้วก็เสื้อนักแข่งเก่านะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็หมดแล้วแหละไม่น่ามีอะไรต่อไปครับทุกคนกางเกงนะ ซึ่งกางเกงเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับไม่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้เติมเกมหนักอะไรขนาดนั้นเนาะนอกจากหมวก F ที่ทุกคนเห็นผมใส่อยู่เนี่ยก็หนักที่สุดในชีวิตผมละตั้งแต่ผมเกิดมาแล้วผมเติมเกมเนี่ยหมวก F นี่ผมน่า เติมเยอะที่สุดแล้วแหละนะเออประมาณพันหกนะทุกคนโอ้โหแบบ โคตรเจ็บนะทุกคนแต่ก็นั่นแหละ <laughs> มันผ่านมาแล้วทุกคน โอเค นี่นะทุกคนก็เป็นกางเกงนะทุกคน จริงๆก็มีหลายตัวที่ผมมองว่าสวยนะ แต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เพราะว่า ไม่ไม่ค่อยมีเวลานะคนเวลาผมกดเข้ามาในเกมฟรีฟายไหมผมก็กดมาปุ๊บทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูทั้งใน TikTok ใน YouTube แล้วก็ออกเลยนะคนผมผมไม่ได้ไม่ค่อยค่อยมีเวลาเลือกกางเกงเท่าไหร่นะ ถ้าจะเลือกจริงๆก็แบบนานๆทีหรือแบบเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรนะก็จะมาเลือกนี่กางเกงไดโนเสาร์ครับทุกคน เฟี้ยวๆเลยนะกางเกงนี้น่ารักดีนะทุกคน <laughs> ดูดิ โอเค นี่กางเกงบางตัวเนี่ยผมผมก็ไม่เคยใส่ด้วยซ้ำนะ เอออย่างตัวเนี้ยผมผมไม่เคยใส่เลยนะเว้ยแต่แต่ตัวนี้ผมใส่บ่อยนะนี่กางเกงช้าง นะอันนี้ผมก็ไม่เคยใส่นะอันนี้ก็ไม่เคยใส่ นี่คนดูดิบางตัวผมก็ไม่เคยใส่นะไอ้นี่กางเกงอะไรวะ อ๋อเตาหลอมทุกคนนี่โคตรเท่เลยผมนึกว่าเจนอสนะ <laughs> คล้ายๆคล้ายๆ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกางเกงผมนะ มันจะมีกางเกงปีกนกมีอะไรบ้างแต่ถ้าถามว่าเข้ามาจะเติมไหมก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รอดูตังค์ก่อนนะทุกคน <laughs> เออแต่ถ้าถามผมว่าชอบปีกนกแบบไหนผมชอบสีฟ้ามากกว่านะผมผมไม่ค่อยชอบสีแดงเท่าไหร่นะทุกคนไม่รู้ทำไมแต่มันเป็นแบบนั้นนะเว้ยผมไม่ค่อยชอบสีแดงเท่าไหร่ นะนี่กางเกงแมงป่องดำอันนี้ก็ฮิตป่ะทุกคนผมเคยเห็นนักแข่งใส่อยู่นะ นี่กางเกงเริ่มต้น นี่ก็รองเท้าแตะครับทุกคน ที่รองเท้าเนี่ยก็มีหลายๆอันที่ผมมองว่าสวยนะแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาแต่งเท่าไหร่นะ เข้าเกมมาก็กดคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะกดเข้าเกมเล่นคอนเทนต์ให้ทุกคนดูทั้งใน TikTok ใน YouTube เสร็จปุ๊บก็ออกมาตัดมาอะไรให้ทุกคนดูนี่แหละนะโอเค แล้วก็อัดมันไม่ใช่อัด take เดียวผ่านทุกคลิปนะทุกคนบางคลิปเนี่ยผมอัด เจ็ดแปด take บางคลิปยี่สิบ take ก็มีนะอย่างไอคลิป เออเก็บของจากสวนห้าสิบ take นะทุกคนอันนั้นอ่ะผมกล้าพูดเลยผมอัดสามวันนะทุกคนสามวันก่อนจะได้เลยทุกคนแบตจากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือศูนย์อ่ะแบบสามสี่รอบเลยมั้งในตลอดสามวันอ่ะอันนี้ผมมาระบายหรือว่าอะไรวะ <laughs> รีวิวชุดนะทุกคนเออก็ประมาณนี้แหละนะ แหมเมื่อกี้แบบไปเรื่องชีวิตได้ไงวะ <laughs> เออแต่ก็นั่นแหละ ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะเว้ยเพราะว่าบางคลิปเนี่ยมันมันยากจริงนะ น่ามีคลิปนี้คลิปเดียวแหละที่ผมมองว่า เขาเรียกว่าไงอะเทคเดียวผ่านมั้ง <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคน โอเค นี่ทุกคนรองเท้าก็ ประมาณนี้นะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ ฝุ่นน่าจะเกาะหมดแล้วมั้งผมว่าเนี่ย <laughs> นี่ก็รองเท้าอาดิดาสนะทุกคน <laughs> เหมือนไหมเหมือนนะทุกคนผมว่า ผมเอารูปขึ้นให้ดูไม่รู้ว่า จะมีไหมนะเดี๋ยวก็ไปหาดูแล้วกันนี่ก็อาดิดาสเหมือนกันนะทุกคน <laughs> นี่อาดิดาสสีฟ้าสีเทานะ โอเคต่อไปก็เป็นชุดนะทุกคนซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวขั้นแล้วเนาะแล้วบางทีช่วงนี้ผมก็ไม่ไม่ได้เติมบ้างอะไรบ้างนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เปิดเนี่ยจะเป็นชุดผู้หญิงนะทุกคน โอเคชุดผู้ชายก็มีนะ เออชุดนี้ก็เท่นี่หว่าทำไมผมไม่เปิดวะ <laughs> ใครให้ผมรีวิวชุดไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเว้ยผมจะมาเปิดแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูนะ โอเคชุดนักมวยชุดอะไรก็มีนะคนชุดนี้เท่ว่ะเฮ้ยทำไมผมไม่เปิดวะคล้ายๆแบบอลันวอลเกอร์เลยนะนี่เออทำไมผมไม่เปิดวะช่างมันเถอะทุกคนใครอยากดูรีวิวก็คอมเมนต์บอกนะ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับชุดนะ นี่ ท่าทางครับทุกคนต่อไป ท่าทางนี่ก็ ก็ไม่เยอะนะคนผมไม่มีท่าแบบอัพเวลด้วยนะท่าแบบท่าปืนอะไรอย่างงี้นะ ก็มีแค่ท่าแบบผมกล้าพูดเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่าที่ผมมีเนี่ยแจกฟรีนะคนผมไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะ เออบางบางท่าก็แบบเล่นแล้วก็ได้นะคนเล่นตามเกมอันเนี้ยผมเติมนะคนไอ้สตมาเนี่ย มาเป็นวงล้อแปดทีป่ะ เออบางอย่างก็สุ่มได้ฟรีบ้างบางบางอย่างเกมก็แจกบ้างอะไรบ้างนะทุกคน นี่เป็นไง Assassin นี่ไม่แน่ใจว่าเติมหรือ ซื้อนะ เติมหรือซื้ออันเดียวกันสิไม่ไม่แน่ใจว่าสุ่มหรือแบบได้ฟรีนะทุกคน โอเคต่อไปก็ท่าทางเปิดตัวนะมีท่าเดียวนะคนนี่เป็นไง มังกรนะเว้ยโคตรเท่ประมาณพันห้าเพชรมั้งอันนี้ โคตรเฟี้ยวมังกรแล้วก็อันนี้ไม่มีนะคนเสียดาย ส่วนกระเป๋าเนี่ยเอาจริงผมแบบ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมส่วนใหญ่ผมก็ใช้อันนี้นะทุกคนเพราะว่ามันนูนน้อยสุดนะ ส่วนใหญ่ที่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันนูนนะทุกคนเดี๋ยวคนดูนะ เดี๋ยวผมหาอันที่นูนกัน เนี่ยคนเราดูนะมันจะมีแบบอันนึงที่มันนูนมากๆอ่ะอันไหนวะนี่ทุกคนเห็นไหมมันนูนเยอะมากเลยแบบกว่าใครยิงผมไม่โดนวะเนี่ยดูดิ ดูดิเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันนูนแบบนูนเกินไปนะผมก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่นะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับกระเป๋านะทุกคนเบื้องต้นนะ ส่วน กล่องดวงใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไปกดเจออะไรวะ ก็ไม่น่ามีอะไรหลายคนแต่เมื่อก่อนผมใช้กระเป๋านี้นะถ้าใครจำกันได้นะทุกคน นี่ก็กระต่ายเอ้ยอันนี้น่าใช้ทุกคนไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะ อันนี้ทุกคนก็เป็นกล่องดวงใจทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยสองพันห้าร้อยเพชรป่ะกว่าเราจะได้มันทุกคนคือแบบโอ้โคตรแพงแล้วอันนี้คืออะไรวะดูเพิ่มเนี่ยคืออันนี้ไอโซนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันต้องทำยังไงหรือมันเล่นยังไงหรือมันอะไรยังไงนะผมไม่รู้เรื่องเลยเว้ย เอาแล้วผมมีอันนี้ด้วยเหรอวะ เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกว่าบางผมบางอย่างผมก็ได้มาโดยที่แบบ เฮ้ยผมมีด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคกลับไปที่เดิมดีกว่านะผมว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะโอเค ก็เนี่ยคนผมก็เลยใช้นะสองพันห้าร้อยเพชรอะก็ใช้ให้คุ้มนะ โอเคก็มีหลายๆอันนะทุกคน มีหลายๆอันที่สวยหลายๆอันที่แบบ แล้วก็ไม่รู้ว่าเติมมาทำไมเติมขั้นแล้วบางทีมันก็ได้นะทุกคน โอเคประมาณนี้เลยนะ บางอันมันก็สวยเว้ยแต่ผมไม่สามารถแบบใช้ได้ทุกอันอะไรแบบนี้ก็เอาจริงก็สามารถใช้ได้แหละแต่ถ้าผมว่างนะอันนี้ก็เป็นหลายๆคนที่ใช้กันอยู่ป่ะไอ้สีฟ้าๆนี่นะผมเห็นหลายๆคนใช้แหละส่วนตัวผมก็ ไม่รู้ว่าได้มายังไงนะเขาน่าจะแจกฟรีป่ะเห็นมีทุกคนเลยนะนี่เป็ดนะทุกคน โอเคส่วนโซนล่มเนี่ยผมก็ไม่น่ามีอะไรทุกคนล่มอ่ะผมว่าผมข้ามๆไปเลยดีกว่านะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วผมใช้สกายวิงอย่างเดียวนะ ก็เลยดูแบบเร็วๆแล้วกัน นะ โอเคสกายวิงมีสองอันนะทุกคนสกายวิง มังกรแล้วก็เป็นคริสต์มาสนี้อันนี้ซื้อมามั้งคนสามร้อยเพชรมั้งไม่แน่ใจอ่ะตอนมันมาในร้านค้ารถความมืดอะไรนะร้านค้ารถความมืดร้านค้าความมืดนะ โอเคส่วนบอยก็เหมือนกันครับทุกคนเหมือนกับล่มเลยนะไม่ค่อยได้ใช้ทุกคน เลื่อนดูแบบเร็วๆเลยนะ เจ็ดสิบสองอันประมาณนี้นะทุกคน ยานพาหนะอันนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนไม่ค่อยได้ใช้ผมไม่ค่อยขับรถเท่าไหร่ถ้าไม่ทำคอนเทนต์นะนะ โอเคก็ประมาณนี้นะเลื่อนให้ดูแบบเร็วๆนะ เป็นมอไซค์ครับทุกคน แล้วก็เขาเรียกว่ารถเต่าป่ะเนี้ย เออ นะทุกคนรถสี่ล้อเรียกอะไรรถจี๊ปนะ รถกระบะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มี skin สวยๆหรือแบบ skin มี stat ทุกรถอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็แบบอย่างที่บอกครับทุกคนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมเชื่อว่าอันเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง ผมไม่เคยเติมเลย แจกฟรีทั้งนั้นนะ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปนะทุกคน ซึ่งก็ผมว่ามันมันไม่น่ามีความจำเป็นต่อการเล่นมันทุกคน แต่มันก็จะมีรูปแรอยู่ถูกปะ รูปของซีซั่นสองมันจะเป็นรูปดอกซากุระหรืออะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เลยนะ จริงมันก็มีรูปเท่ๆหลายรูปแหละ แต่ถ้าจะให้ผมใช้หมดเนี่ยมันก็ คงยากนะทุกคน สองร้อยกว่ารูปอะนะ แบบใครจะใช้หมดวะ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับรูปนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเขาเรียกอะไร โปรไฟล์เหรอ เนี่ยครับทุกคน นี่ก็จะแบบ มีเยอะอยู่นะทุกคน อันนี้ก็โอ้โหสามร้อยหนึ่งอันเลยนะ แบบโคตรเยอะเลยนะ บางทีแบบลง rank เราก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลง rank สี่สี่ลง rank ปกติ ซื้อตัวละครแบบเปลี่ยน season เติมซีซั่นสูงอะไรเงี้ยมันก็จะได้มา ซึ่งอันนี้ก็เป็น อะไรที่ได้ง่ายมากๆเลยเว้ย มีหลายสีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะสามร้อยกว่าแบบเลยทุกคน เออดูดีเนี่ย ก็ก็อย่างที่บอกครับทุกคนส่วนใหญ่ก็เป็นลง rank นะ ลง rank สี่สี่ลง rank ปกติเนี่ย ก็จะได้มานะครับทุกคน ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ประมาณกี่นาทีแล้ววะ ผมขอดูนาฬิกาแบบ สิบกว่าแล้วป่ะทุกคนสิบเอ็ดนาทีนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่จะประมาณกี่นาทีนะ โอเค นี่ก็เป็นตรงด้านล่างนะคนเห็นปะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะ แต่ตัวด้านล่างเล็กๆนะทุกคน ในเวลาเราเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนตามแบบนี้เลยนะ ซึ่งซึ่งตอนผมใช้มังกรนะเพราะรู้สึกว่ามันเท่ดีนะทุกคน ส่วนเพลงเนี่ย อันนี้ผมไม่เคยแตะต้องเลย <laughs> เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยเปิดเสียงเกมนะไม่รู้ทำไมแต่ผมไม่ค่อยชอบนะ ผมก็เลยแบบเออช่างๆมันเถอะนะ เพลงอะไรก็ใช้ไปเถอะนะ โอเค ก็ข้ามๆไปทุกคนสำหรับเพลง อันนี้ก็เป็นของสะสมปะ ประมาณนี้ครับทุกคนของสะสมนะ พิมพ์เขียวมีอย่างละอัน อันนี้มีสองอันแต่ลูกแก้วครับทุกคนยี่สิบเก้าอันคือแบบบ้าไปแล้วนะ เอามาทำไมเยอะแยะ <laughs> ลูกแก้วนี้ผมก็มีหนึ่งอันนะ ส่วนลูกแก้วสีทองเมื่อกี้บางทีผมเติมขั้นแล้วมันก็อาจจะได้มาด้วยอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็เลยอาจจะมีเยอะนะ ไม่ได้ดวงดีนะเว้ย เออ ถ้าดวงดีก็น่าจะได้พิมพ์เขียวเยอะอะไรประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ครับทุกคนก็เป็นโทเค็นต่างๆนะ เนี่ยทุกคนโทเค็นนี้ผมก็ไม่น่ากลับมาแล้วแหละ ส่วนกล่องนี่บางอย่างผมก็ดองไว้เพราะว่าไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะทุกคน นี่ กล่องบางกล่องผมก็ดองดองไว้อยู่นะ แบบเนี้ยเป็นกล่องแบบซีขั้นสูงซะมากกว่านะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะเนี่ยหรือ skin ปืนอ่ะบาง skin ผมก็มี skin ที่ดีกว่านี้แล้ว ผมก็ไม่รู้จะเปิดทำไมนะ เปิดมาก็ไม่ได้เล่นนะทุกคน ก็ดองไว้อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวฝุ่นก็เกาะไปหมดแล้วนะคน แล้วดูเนี่ย skin เอ เค อัตราการยิงลบอัตราการยิงเนี่ยคือแบบ ใครจะใช้วะทุกคนถูกปะซึ่ง ตอนตอนนี้ผมอัดมาประมาณสิบสามนาทีแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะตัดส่วนไหนออกนะว่า เออผมก็เข้าใจแหละว่าทำไมมันถึงยาวนะเพราะว่าของเราแบบยิ่งของผมไม่ได้เยอะนะแต่ของที่ผมดองเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะ อันนี้ก็เปิดให้ดูไปแล้วถูกป่ะทุกคนอันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะคนอันนี้ก็อาจจะรวมกล่องด้วยอะไรด้วยนะนี่มีกล่องมีอะไรด้วยนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่ไม่เปิดอยู่เดียวเพราะเปิดมาก็ไม่รู้ทำอะไรนะนี่ก็เป็นบัตรเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะคน ต่อไปครับคนอาวุธกันบ้างดีกว่าโอ้โหรอไปสิบห้าทีแล้วเพิ่งได้อาวุธนะทุกคน โอเค นี่ครับทุกคนก็เป็น เอ็ม โฟร์ ลูกรักผมเองนะ นี่เอาแล้วกดมันไม่มันไม่โชว์ skin ปืนเลยทุกคนว่าเรามีเท่าไหร่ ก็ช่างมันเถอะนะทุกคน เอ เค นี่ก็เช่านะทุกคนดีมากทุกคนปืนนี้ เป็นหนึ่งในปืนที่ดีมากๆเลยนะเว้ยแต่กระสุนกระจายไปหน่อยนะ อันนี้ก็ เอ็ม สิบสี่ อันนี้ก็แจกฟรีครับทุกคน ช่วงเทศกาลสงกรานต์มั้งเกมฟรีไฟแจกของฟรีเยอะมากเลยเว้ยถ้าใครที่ยังไม่ได้รับก็เข้าไปรับได้นะ ซึ่งไม่น่าทันเลยถ้าคนดูคลิปนี้อยู่นะโอเค ฟาร์มาทุกคนอันนี้นะ ดีมากเว้ยอันนี้ก็เป็น เอ็ม แปด แจกฟรีอีกแล้วนะคนส่วนใหญ่ก็เป็นแจกฟรีอันนี้ก็เช่าด้วยนะคนแบบเกมแจกของเยอะมากเลยเกมฟรีฟายนะ อันไม่มี StatTrak นะทุกคนถ้าปืนอาร์คทุกคนผมไปทดสอบมาแล้วนะไม่มี skin ละหนึ่งก็ลั่นเร็วเหมือนเดิมนะคนแต่จะช้ากว่าลั่นหนึ่งนิดนึงนะเออก็ลองไปเล่นดูอันนี้ก็สุ่มได้ทุกคนของฟรีนะ เออได้จากการสุ่มหมวก F แล้วก็เอาตั๋วไปสุ่มมั้ง นะโอเค ต่อไป Kingfisher ก็เช่าอีกแล้วนะคนหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยพี่มี skin นั้นดีกว่า skin นี้ดีกว่าทำไมพี่ไม่ใช้ก็พูดไปตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่มีตังค์นะครับถ้าใครอยากให้ผมมีตังค์ไปสุ่มแล้วก็รีบกด subscribe รีบดูคลิปผมให้มันเปิดสร้างรายได้ให้สักทีนะผมจะได้มีตังค์จาก YouTube สักทีนะคน <laughs> หยอกเล่นนะ นี่ครับทุกคน Woodpecker อันนี้ก็เป็น เอ ซี นะผมไม่แน่ใจว่าไหนดีกว่าแต่ผมขอใช้สีทองละกัน นะครับผมโอเคต่อไปเป็น Machine Gun นะทุกคน ก่อนนี้ครับทุกคน skin เช่าอีกนะเพราะว่าเกมแจกของฟรีนะเราก็ใช้ให้มันคุ้มๆหน่อย นะทุกคนอันนี้ เอส เอ็ม จี ครับทุกคน ยู เอ็ม พี ก็ประมาณนี้นะ skin นี้ดีมากเลยนะเว้ยแต่ มันก็ เอ เค เลยกระสุนมันค่อนข้างที่จะกระจายไปนิดนึงนะ อันนี้ก็ของดีนะเว้ย เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย ดูดิเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะได้มาหนึ่งวันมั้งตอนนี้ก็เหลือหกชั่วโมงนะทุกคน นี่ก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับทุกคน นี่แรงอยู่อันนี้ก็ปืนนี้ก็ดีนะ พี เก้าสิบ เนี่ยผมแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ถ้าเดี๋ยวผมข้ามปืนนี้ไปปืนนี้เขาออกจากเกมไปแล้วป่ะทุกคนหรือเขาไปโหมดอื่นนะผมไม่ไม่แน่ใจเลยผมเคยเล่นอยู่ครั้งนึงนะเป็นปืนที่แบบชาร์จแล้วแรงอะไรวะนี้ป่ะ อันนี้ก็ทำสั่นให้ทุกคนผมมีสอง skin เลยนะเว้ยที่แบบแลกในตู้ อี โว นะแต่ผมใช้ damage แล้วกันผมรู้สึกว่ามันมันแรงกว่าเลยนะผมชอบความแรงมากกว่าประมาณนี้นะแล้วก็เวกเตอร์ครับทุกคนปืนโกงอันนี้ก็ปืนโกงไปอีกนะ เออขนาดแบบกระบอกเดียวเนี่ยอันนี้ก็ดีครับทุกคนสำหรับปืนไบสันนะ อันนี้ก็ลูกซองครับทุกคน นี่ซองเดดไอนะปืนลูกรักผมอีกหนึ่งปืนนะเว้ย อันนี้ก็สเปซไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ซองสตามะครับทุกคนนี้เป็นไงเอฟเฟกต์หมัดนะ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมมีซองเหลืองอยู่ด้วยนะเว้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมกดให้ดู นี่ซองเหลืองครับทุกคนถ้าใครอยากให้ผมรีวิวก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะเว้ย อันนี้ก็สุ่มร้อยสิบบาทยังมั้งได้ทุกคนสำหรับซองสีเหลืองอันนี้นะ เออใครอยากผมรีวิวก็อย่างที่บอกคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะเว้ยแบบดวงดีไงสุ่มแล้วได้อะไรประมาณนี้นะ โอเคต่อไปก็เป็น ซองแปดนัดครับทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เกมเอามัสสันลูกซองออกไปแล้วใส่กับซองแปดนัดไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่เล่นนะผมรู้สึกมันเบานะแต่เมื่อก่อนผมเล่นเป็นปืนหลักเลยนะเว้ยซองแปดนัดเนี่ย ซองชาร์จกับซองใหม่ก็ไม่มี skin นะทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็น snipe ซึ่ง snipe เนี่ยน่าเป็นปืนที่ผมเล่นน้อยที่สุดแล้วในเกมนี้นะผมคิดว่านะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะคาครับทุกคน อันนี้ก็เป็น Barrett นะ skin ฟรีทุกอย่างเลยครับทุกคนผมได้ฟรีตลอดเลยนะสุ่มแล้วได้อะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเค snipe สองอันนี้ก็ไม่มี skin นะปืนพกที่ผมไม่ใส่เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีไม่มี stack นะทุกคนใส่ไปก็ก็เท่านั้นนะนะ นี่ก็ Desert งัดหัวคมๆนะ นี่จีหนึ่งแปดสองพกครับทุกคนอันนี้ อันนี้ เอ็ม ห้าร้อยงัดหัวไม่เดียวก็น่าจะแตกอยู่นะเพราะว่ามันเพิ่ม damage ถูกปะ โอเคอันนี้ก็นี่ Uzi เอ้ยอันนี้สุ่มเพิ่งสุ่มได้ตอนเช้าอยู่เลยนะทุกคนนี่เป็นไงเพิ่งสุ่มได้เว้ยโคตรเฟี้ยวโคตรสวย นี่ปืนฮิวนะทุกคน hand cannon กับไอกันก็ไม่มี skin นะ ส่วนสองปืนนี้ก็ไม่มี skin เหมือนกันนะทุกคน ต่อไปก็เป็นอาวุธระยะประชิดปะ เพราะคนผมพูดมาประมาณสิบแปด สิบเก้านาทีแล้วทุกคนพูดแบบไม่ได้หยุดเลยนะแบบตัวนี้แสบคอมากเว้ยอันนี้ก็เป็นกระทะแตงโมทุกคน เออนี่เป็นดาบแจกฟรีนะจากสงกรานต์ใช่ปะแจกฟรีสิน่าแจกฟรีนะทุกคนสวยมากเว้ย โอเคไม้เบสบอลมันตีเขาตายไหมวะทุกคนไม้นี่เนี่ย <laughs> โอเคนี่ก็ดาบเนี่ยทุกคนคล้ายๆดาบในอนิเมะปะผมไม่แน่ใจว่าผมได้มายังไงนะ โอเคก็มีหลากหลายดาบนะแต่ก็ผมชอบดาบนี้สุดเลยมันแบบอนิเมะอะไรประมาณนี้นะเออโคตรสวย นี่ก็เคียวอันนี้ผมตกใจเหมือนกันเลยทุกคนที่ผมมีเยอะนะแบบหกอันเลยอะเอามามาเยอะแยะวะซึ่งถ้าใครอยากได้ไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเว้ยแล้วก็คอมเมนต์บ้านที่เลยนะเดี๋ยวผมส่งเคอรี่ไปให้นะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น นะโอเคอันนี้ก็มีด ที่เขาเรียกว่าไงที่ปามีดนะทุกคน นี่ Assassin's Creed มีกล้วยนะทุกคนมีมีดธรรมดานะ โอเคนี่ก็หมัดแล้วคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมีสองหมัดนะเว้ยมีหมัดไซตามะแล้วก็หมัดเสียงเพลงนะทุกคน อันนี้เนี่ยผมได้ในราคาแปดร้อยเพชรเว้ยทุกคนคือแบบโคตรถูกเลยนะอาจจะดวงดีด้วยแหละตอนรู้สึกว่าจะสุ่มห้าครั้งเหมือนกับหมวก F นี่แหละนะแต่ หมวก F เนี่ยหมดเยอะกว่านะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของ rare เนาะหมัดเสียงเพลงเนี่ยผมเสียไปแปดร้อยเพชรเองมั้งแล้วผมก็ได้มาประมาณนี้นะทุกคนนี่ทุกคนเอฟเฟกต์ตะการตาระเบิดนั่นที ซึ่งมีเยอะมากๆเลยเว้ยทุกคนคือแบบ ถ้าผมจะกดให้ทุกคนดูหมดเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลาหน่อยนะทุกคนแล้วผมก็เจ็บคอเลยตอนนี้เนี่ย เออตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วทุกคนในในที่ผมดูที่ผมอัดนะคือแบบเขาเรียกว่าไงอะ คลิปผมเนี่ยยิ่งยาวไปเรื่อยๆนะนับวันเนี่ยก็ยิ่งยาวไปเรื่อยๆนะ โอเคอันนี้ก็เป็นระเบิด อันนี้ก็สวยนะเว้ย นี่ อันนี้ไม่ใช่กรอบทองหรอทุกคนสองอันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูใหม่ โอ้โห ซี จี ไม่เนียนเลยว่าอะไรวะเนี่ยอ่าโอ้ ซี จี ไม่เนียนเลยว่า ดูดิกรอบทองก็มีแบบเอฟเฟกต์นะถ้าไม่ใช่กรอบทองนี่ก็แบบระเบิดแบบเมื่อกี้นะทุกคนไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะนี่ส่วน ice wall ก็ประมาณนี้เลยนะผมไม่ค่อยมี ice wall ที่มันแบบเท่ๆเท่าไหร่นะทุกคน เออ มาดูดิประมาณนี้เลยนะ นี่เป็นไง นี่คือเขายิ้มให้เราด้วยมีแบบไอ้วอลสองหน้าอะไรเงี้ยแบบลิ้นสองแฉกอะไรประมาณนี้นะเว้ย นี่อยากเล่นนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับไอ้วอลนะ ซึ่งก็แน่นอนครับทุกคนหลายๆชิ้นเนี่ยผมได้ฟรีมาแต่ก็มีบางชิ้นที่เติมประมาณนั้นทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นเอออันนี้แหละผมว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสไนเนี่ยก็ยังมีมีจับบ้างอะไรบ้างนะแต่ ปืนพวกนี้ผมแทบไม่ได้เล่นเลยเว้ยนอกจาก อาร์ พี จี เนี่ยนะ เออไม่ใช่ อาร์ พี จี อาร์ จี เอส ห้าสิบ นะเออปืนที่ผมเล่นบ่อยสุดละ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับการรีวิว ไอ ดี ที่ใครหลายๆคนรอคอยแล้วก็มีใครหลายๆคนขอมานะประมาณนี้เลยเว้ยชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเว้ยแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มรำคาญคนโอมแล้วพูดไม่หยุดเลยนะ <laughs> เอาเลยครับทุกคน นั่นแหละทุกคนอยากให้ผมรีวิวชุดไหนหรืออยากให้ผมรีวิวละเอียดคนนี้หน่อยพี่รีวิวชุดนั้นรีวิวชุดนี้ใส่ชุดนั้นให้ดูหน่อย คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะทุกคนผมจะมาทำให้ทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยกดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยนะผมมีช่องนึงนะเว้ยเป็นคลิปสั้นนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคนโอ้โคตรเจ็บคอเลยว่ะ คลิปนี้ผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบนาทีอะดูทรงแล้วนะ <laughs> โอ้โคตรเจ็บคอเลยงั้นทุกคนก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คอมด้วยนะเว้ยผมขอไปหาน้ำกินกันนะแค่นี้แหละ